กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของกันต์งายนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ชมเหรียญ หลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเหรียญกฐินนะครับปี 61นะครับผม เหรียญนี้สวยมากนะครับเพิ่งขึ้นรุ้งแล้วนะครับผม เหรียญนี้จะ ปั๊มเคลื่อนนิดนึงนะครับผมปั๊มเลื่อนปั๊มโดนเหรียญนะครับนิดนึงนะครับผม โดนขอบเหรียญนี้ปั๊มเคลื่อนโดนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็โดนนิดนึงนะครับผม โดนเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญตอกคดซูเปอร์แมนนะครับผมตอกคดรอเรือซูเปอร์แมนนะครับสวยนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับปี 61นะครับ ปีพ.ศ. 2561นะครับผมปีเหรียญนี้ก็ <coughs> เป็นเหรียญทองแดงนะครับผม เหรียญค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับเริ่มขึ้นลุงๆนะครับผมนี่ สังเกตดูตามขอบนะครับเริ่ม ขึ้นลุงๆแล้วนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมมันมีตำหนินะผมก็เลยเปิดไว้เบานิดนึงนะครับผมเหรียญนี้มันมีตำหนิตรงนี้นิดนิดเดียวนะครับผมนิดหน่อยนะครับแต่ไม่มีปัญหา ต่อการใช้งานนะครับผมก็ยัง สวยนะครับผมนี่นะครับเริ่มมีขอบหรือว่าด้านที่ ตัวหลวงพ่อนะครับผมเริ่มขึ้นลุงๆนะครับผมสวยๆนะครับ แบบนี้เปิดไว้ที่เหรียญละ250 บาทนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ที่เหรียญละ250 บาทนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับผม สวยนะครับผมเหรียญแท้นะครับผมเหรียญแท้นะครับ รวย97วัดตะโกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับผมเป็นไก่พระอาทิตย์ไก่รับยันนะครับผมสวยงามนะครับนี่จะให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องส่องกล้องแล้วนะครับดูแบบนี้ดูแบบชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ ดูชัดนะครับผม สวยงามนะครับใครชอบเหรียญแบบนี้นะครับผม จัดเลยนะครับผมใครชอบแบบนี้250 บาทนะเดี๋ยว ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับไม่ได้นะผม ก็ราคาอาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะผม แต่ถ้าเป็นเหรียญนี้มันปั๊มเคลื่อนนิดนิดเดียวนะครับนี่นะครับ แต่ไม่กระทบต่อการใช้งานนะครับผมก็เหรียญก็ยังสวยๆนะครับเปิดไว้ที่250นะครับผมแล้วก็เหรียญรวยๆเฮงๆนะครับ เหรียญรวยๆเฮงๆเนื้อทองทิพย์เหรียญปี60นะครับผมรวยๆเฮงๆปี60มีประสบการณ์นะครับผม แท้ <coughs> ทันหลวงพ่อเจิมบล็อกนะครับเหรียญนี้ก็เปิดไว้ที่เหรียญละ100 บาทนะครับผมราคาเบาๆนะครับเบาที่สุดนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผม นี่มีให้ชมและมีนี่ให้ชมและ อันนี้เป็นรวย99โอ้โหนี่แพงนะผมแพงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีบูชาครู บูชาครูเนื้อทองแดง สวยๆนะท่านพี่นะครับ นี่นะครับผมโอ้โห สวยๆนะครับผม สวยมากนะครับผม แต่วันนี้เรามาในประเด็นเหรียญนี้นะครับผม โอเคขอบอกราคาก่อนนะครับราชาพยัคฆ์นะครับผมราคา200 บาทนะครับผมจะเปิดให้ดู เหลือแต่ยาแดงนะครับผมเหลือแต่ยาแดงนะเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงนะครับผมราชาพยัคฆ์ลงยาจีบอลลงยาขอบเขียวนะครับ200 บาทนะครับผม ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็รีบทักมาได้เลยนะครับผม แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นอริยมงคลพูดคุยกันเข้ามาได้ใน ID Line นะครับ0629477008นะครับผมทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมไม่เช่าไม่ว่านะครับเราพูดคุย ความไว้ใจกันไว้ก่อนนะครับผมท่านพี่ทุกคนแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ <coughs> สนใจก็ลองทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผม หากใครสนใจนะครับผมก็ แต่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือเหรียญนะครับในห่วง ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมความเก่านะครับผม เหรียญเริ่มขึ้นรุ้งนะครับผม สวยมากนะครับสนใจเหรียญไหนก็ทักกันเข้ามาดูนะครับแต่เหรียญนี้นะครับผม เปิ <coughs> ดให้ที่เหรียญละ100 บาทพอนะครับผม หากใครสนใจนะครับวันนี้ก็ผมขอจบคลิปลาก่อนเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากทุกคนกดไลค์แชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ